คำเตือนรายการต่อไปนี้อาจมีคำพูดและเนื้อหาที่รุนแรง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีและสตรีมีครรภ์ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับแม่ การบ้านวิชาต่อไปพร้อมหรือยังไอ้น้องรัก รีบเปิดตำราออกมาตอนนี้พี่ยังอารมณ์ดีอยู่ วิชาภาษาอังกฤษหนูทำไม่ค่อยได้ครับพี่โม ภาษาอังกฤษมันจะไปยากอะไรวะ ไหนโจทย์ว่ายังไง เขาถามว่าเลข7ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่าอะไรครับ7ภาษาอังกฤษก็เซเว่นไง อ๋อ11ภาษาอังกฤษอ่านออกเสียงว่าอะไรครับ11ภาษาอังกฤษก็11ไง นับเลขแค่นี้ยังไม่ถูกแกจะไปทำอะไรได้วะ อ๋อครับ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ตอบว่าอะไรครับพี่โม ก็เซเว่นอีเลฟเว่นไง เครื่องหมายเหมือนร้านสะดวกซื้ออะ ผิดครับ7ลบ11เท่ากับ4ครับ โง่ขนาดนี้เป็นพี่ผมได้ยังไงเนี่ย ไอ้โง่ เก่งมากเลยน้องรัก งั้นพี่ขอไม่เป็นพี่ละกัน ไม่เป็นพี่แล้วงั้นเรียกไอ้โมก็ได้ใช่ไหมครับ ไอ้โม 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 เรียกเข้าว่าปรมาจารย์ยิปมัน สอนการบ้านน้องเสร็จแล้วครับแม่โช